สามเครื่องนี้ราคาเท่ากันนะ ซื้อสดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ วางดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ พี่ระหว่าง สิบสี่ Pro Max กับ สิบห้า Pro Max เลือกเป็นรุ่นไหนดีคะ
สิบสี่ Pro Max ครับผม
สิบสี่ Pro Max นะคะ รุ่นที่พี่เขาเลือกไปนะคะ
ครับ
เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เอ็กซ์ เอส Max Body สิบสี่ Pro Max พี่เป็นคนชาติไหนคะ
ซัมปะโอครับ
คนปะโอเดินทางมาจากที่ไหนจ๊ะ
กรุงเทพครับ คนปะโอมาที่นี่เยอะกันรีวิวมาว่าใช้ดีครับ
เขาว่าใช้ดีนะคะ ก็เลยตามรอยกันเข้ามาเลยเนาะสำหรับพี่น้องชาวปะโอนะคะ อยากซื้อสดซื้อผ่อนนะ มาหาหนูได้เลยที่นี่นะคะตอนนี้พี่ซื้อสดไปใช่ไหม
ใช่ครับซื้อสดไปครับ
รุ่นนี้ซื้อสดไปในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จริงไหมคะ
จริงครับผมผู้เวที่ผมไม่แม่นลาระพงแต่หลังชีตื้อไว้โกแต่ละเดียวมันแม่นบอบาตาเพิ่นนี่แต่ละเดียว
ไปสองรุ่นนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมราคาถึงเท่ากันนะ ตัวนี้ เอ็กซ์ เอส Max Body สิบสี่ Pro Max และ เอ็กซ์ เอส Max Body สิบห้า Pro Max นะคะ ซื้อสด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ วางดาวเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รับเครื่องกลับบ้านไปได้เลยนะคะ ใครอยากได้เป็นรุ่นนี้นะคะ ก็ปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลย ซื้อสดเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทย หรือถ้าใครต้องการผ่อนแบบวางดาวนะคะ มาทำสัญญาและจ่ายเงินที่หน้าร้านเท่านั้นนะ โอเค ปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยจ้า